นะ มาต่อนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ เรื่องของสิทธิเด็กนะไปดูต่อเลย เรื่องสิทธิพื้นฐานของเด็ก ก่อนอื่นเลย มาดูความหมายก่อน นิยาม มาช่วยกันนิยามความหมายกัน สิทธิ สิทธิ รู้ไหมว่าคืออะไรสิทธิ ลองนิยามได้ไหมสิทธิคืออะไรสิทธิ
การได้รับความรัก
เคยได้ยินใช่ไหมคำนี้มันคืออะไร
สิ่งที่ทำได้เหรอคะ
สิ่งที่เราทำได้ถูกต้องครับสิทธิ
สิ่งที่เด็กทุกคนควรจะมี
สิ่งที่เด็กทุกคนคงมีเอาทีละคำก่อนเอาคำว่าสิทธิก่อน สิทธิ
สิทธิพื้นฐานของเด็ก
ทีนี้ สิทธิเราน่าจะรู้จากความหมายแล้วต่อไปคำว่าเด็กครับ นิยามคำว่าเด็กหน่อยในฐานะที่ตอนนี้ยังอยู่ในวัยเด็กนะยังเป็นเด็กกันอยู่นะครับคุณครูเลยวัยมาเยอะแล้วลืมไปแล้วนะครับว่าเด็กเป็นยังไง <laughs> นะตอนนี้นะครับผมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วดังนั้น คำว่าเด็กในความคิดของเรานักเรียนคิดว่าเด็ก คือ อะไร เด็กคือ
เป็นคนที่อายุน้อย
คนแบบไหน คนที่อายุน้อย ไหนลองนิยามนิยาม
เด็กแรกเกิด
เด็กคือคนเล็กๆ
ทารก
แล้วถ้าคนแค่เป็นเด็กไหม <laughs> คนยังเล็ก
ทารก
เด็กในความคิดของนักเรียนนักเรียนคิดว่าคือใคร
อะไรมันไปติดอยู่กับเราพอพูดไปพูดมาเส้น
คนแบบไหนที่ยังเรียกว่าเด็ก
ทาร ก
คนเตี้ย
ทารก
เรียนไม่จบเหรอคะ
ทารก
คนที่ยังเรียนไม่จบ ได้ทารกก็ได้
ที่กำลัง
ลก
ที่ต้องได้รับการปกป้องเหรอคะ
ทารกนี่เบบีเลย คนที่เด็ก
พี่ม .1 พี่ม.2เป็นเด็กอยู่เหรอ
พี่ม.1พี่ม.2 เห็นไหม บางครั้งเนี่ยคำง่ายๆเนาะเด็กใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยถ้าเราจะนิยามให้มันลึกซึ้งนะให้มันลึกซึ้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะมันต้องใช้ นะครับความคิดนะบางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะเอ้ยมันคำง่ายๆนะแต่มันติดอยู่ที่ ติดอยู่ที่ปากเนี่ยไม่รู้จะพูดออกมายังไงให้เข้าใจใช่ไหมหลายครั้งเคยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเคยเป็นไหม ทำอย่างไรเราถึงเนี่ยคือปัญหาครับ ปัญหาว่าทำอย่างไรเราถึงจะถ่ายทอด
บ่อยมากค่ะ
ความคิดของเราให้ออกมาเป็นคำพูดให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย เนี่ยคือสำคัญนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะดังนั้นคำว่าเด็กเอาง่ายๆเมื่อกี้ก็มีคนบอกไปแล้วคือผู้เยาว์ผู้ที่อายุยังน้อยก็ถือว่าไม่ผิดก็คือเด็กนั่นแหละนะครับคนที่ตัวเล็กยังไม่ตัวโตก็ได้นะเด็กคือคนที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ <laughs> ก็ได้
ที่ กำลังจะ
นะ
ความคิด
ใช่ไหมทีนี้ มาดูกันว่า เด็กหรือคนที่ยังตัวเล็กอยู่เนี่ย เขามีสิทธิพื้นฐานยังไง ทำไมจะต้องมีการให้สิทธิพื้นฐานกับเด็กตรงนี้ เขาบอกว่าเด็กมีสิทธิพื้นฐาน อยู่ด้วยกันอยู่4สิทธิตรงนี้ สิทธิพื้นฐาน4อันตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะ ทั่วโลกนะครับจะต้องให้สิทธิเสรีภาพกับเด็ก ทั้งหมดเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยอ่ะมาดูสิทธิที่1ครับสิทธิแรกเลยสำคัญที่สุด สิทธิที่จะมีชีวิต สำคัญไหมอันนี้สำคัญไหม
สำคัญมากๆค่ะ
สำคัญมากๆเลย อ่ะมาดูกัน
ใช่ค่ะ
สิทธิที่จะมีชีวิตนะครับ คือ เด็กเนี่ย นะก็คือมนุษย์ นะครับที่เกิดขึ้นมาบนโลกแล้วนะครับนะคือเกิดออกมาแล้วนะครับเขาเรียกเด็กถ้ายังไม่เกิดอยู่ในท้องเขาก็ยังไม่เรียกเด็กนะเขาจะเรียกเขาจะมีอีกแบบหนึ่งให้เรียกนะครับเมื่อเกิดมาใหม่ๆเขาจะเรียกทารกใช่ไหม ดังนั้น สิทธิพื้นฐานครับของเด็กสิทธิแรกเลย คือสิทธิที่จะมีชีวิต ทุกคนมีสิทธิที่จะมีชีวิต เด็กทุกคนจริงๆไม่ใช่แค่เด็กทุกคนเลย นะครับมนุษย์ทุกคนนะครับหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต นะดังนั้นเด็กก็ต้องมีสิทธิ์ที่มีชีวิตใครมาละเมิดสิทธิตรงนี้เราไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ย โอ้ย บ้านนี้เด็กเยอะแล้วไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดมา ได้ไหมไม่ได้ครับนะดังนั้นเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตครับโดย ได้รับการจดทะเบียนการเกิด นะทุกคนผ่านการเกิดมาแล้วนะครับไหนใครจำบรรยากาศตอนที่เราเกิดได้บ้างครับ <laughs> จำได้ไหม
ได้
วันแรกที่เราลืมตา
ยังไม่ลืมตาเลยค่ะ
ดูโลก
แม่หนูเปิดให้หนูดู
ไม่ได้เลยค่ะจำได้แต่บ้าน
อ๋อมีบางคนอัดเป็นวิดีโอไว้โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะมหัศจรรย์แห่งการ
จำไม่ได้
จำไม่ได้จำได้แต่บ้านที่อยู่
เกิดใช่ไหม แล้วตัวนักเรียนเองจำบรรยากาศได้ไหม
แต่แม่ผมถ่ายเป็นรูปไว้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ค่ะ แต่เห็นรูปของแม่
ทำไมเราถึงจำไม่ได้เอาทั้งที่เป็นวันที่เราเกิดมา
เรายังไม่ได้ลืมตาเลยค่ะ
โลกวันแรก
โอ้โห
<laughs> เรายังไม่ได้ลืมตาเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่มีความคิดเลยค่ะ
ยังไม่มีความคิดใช่ครับคือเมื่อออกจากท้องมาเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับเอเลี่ยนครับที่เพิ่งมาเยือนโลกอะครับ
ยังเดินไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากขี้แล้วก็ฉี่
ใช่ไหม นะ
แล้วก็กินด้วย
อ่ะ เมื่อเกิดมาแล้ว
ช่วง 2 ขวบหนู
นี่ครับสิ่งที่สำคัญ สิทธิพื้นฐานแรกครับคือต้องได้รับการจดทะเบียนนะครับ เขาเรียกว่าสูติบัตรเคยเห็นลักษณะใบสูติบัตรไหม เคยเห็นไหม ใบเกิดอ่ะ
ไม่เคยค่ะแต่ได้ยิน
เนี่ยมันจะเขียนมีตาครุฑแล้วก็เขียนนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันเป็นใบของเรานะ
อ๋อเคยเห็นค่ะ
ลองไปดูนะลองไปขอคุณพ่อคุณแม่ดูว่าคุณแม่หนูขอดูใบเกิดหนูหน่อยอันนี้มันเป็นใบของเราไงใบที่เราเกิดมานะครับวันแรกที่ลืมตาดูโลกมาก็ได้ใบนี้มาดังนั้น
หนูไปดูแล้วค่ะ
นี่สำคัญนะครับลองไปดูนะครับลองไปศึกษาของเราดูว่าเอ้ยลองไปดูนะมันเขียนเพศเราผิดหรือเปล่านะครับ <laughs> หมอลงผิดหรือเปล่านะลองดูนะ นะครับในเนี้ยก็จะบอกข้อมูลละเอียดเลยนะครับในเรื่องสูติบัตรเนี่ยใบเกิดเนี่ยก็จะมีชื่อนามสกุลสัญชาติบิดามารดานะครับเพศนะครับหมอที่ทำคลอดอะไรทุกอย่างจะมีข้อมูลละเอียดเลย นะครับนี่คือสิทธิพื้นฐานคือสิทธิที่จะมีชีวิตรอดได้จดทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่นะครับพ่อแม่มีสิทธิปกป้องเรานะครับนะ แล้วก็เมื่อป่วยไข้ก็ได้รับการรักษาด้วยนะครับนี่คือสิทธิ มีได้รับอาหารที่ดีและเพียงพอนะครับต่อโภชนาการของในวัยเด็กนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไปละเมิดไม่ได้นะครับ มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม นะครับนี่คือสิทธิพื้นฐานของเรา มีเครื่องนุ่งห่มอย่างพอเพียงนะครับ แล้วก็มียารักษาโรคเมื่อ
มันไม่เป็นไร
ป่วย นะครับ ต่อมาครับ สิทธิที่2คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง
ปกป้อง
เมื่อเกิดมาแล้วเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ต้องได้รับการปกป้องใช่ไหม มีใครเกิดมาปุ๊บ สามารถหากินเองได้เลยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ นะครับ มันเป็นไปยากเนาะเป็นไปได้ยากนะครับสิ่งมีชีวิตที่พอเกิดมาปุ๊บเนี่ยจะสามารถดูแลปกป้องตัวเองได้เลยนะครับก็เป็นไปได้ยากดังนั้นมนุษย์เองเนี่ยเป็นสิ่ง
เป็นพิเศษ
ทำได้เป็นมนุษย์พิเศษ
ที่ มนุษย์เนี่ยจะบอกว่าเป็นสิ่ง มีชีวิต ที่ใช้เวลานานมากนะกว่าเขาจะดูแลตัวเองได้อะ อย่างวัวเงี้ยวัวเนี่ยคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย ชั่วโมงเดียวเขาเดินได้เลย
ฮะ
เอาลูกเดินตามแม่เขาได้เลย เริ่มดูดนมเริ่มอะไรได้เลย นะครับ
ใช่ค่ะ
ได้แต่มนุษย์เนี่ย
จำ
เกิดมาปุ๊บเนี่ย
ได้
บางคนโอ้โห นะจะปีแล้วยังไม่เดินเลยใช่ไหมยังไม่คลานยังไม่อะไรเลยก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะสปีชีส์ที่ต้องการได้รับการปกป้องคุ้มครองครับ อ้าวแล้วใครจะปกป้องคุ้มครองเราล่ะ
พ่อแม่ พ่อแม
ใช่ครับพื้นฐานเลยคือพ่อแม่ครับ
่
ผู้ที่ให้กำเนิดเราหรือ บางคนอาจจะไม่อยู่กับพ่อกับแม่นะครับอยู่กับปู่ย่าตายายก็ได้ไม่ว่ากันก็ถือว่า คนเหล่านี้เป็นผู้ปกครองต้องปกป้องคุ้มครองเรานะคุ้มครองอะไรจากการถูกทารุณกรรมทางด้านร่างกายจิตใจบางครั้งนะมีคนแปลกหน้ามาทำร้ายเราได้ไหมไม่ได้นะครับพ่อแม่ต้องปกป้องคุ้มครองเรานะครับนี่คือสิทธิพื้นฐานสิทธิที่2นะครับ ไม่ต้องไม่ถูกทำร้ายนะครับไม่ถูกรังแกหรือเอารัดเอาเปรียบนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะได้รับการปกป้องจากการละเมิดทางเพศนะครับแล้วก็เรื่องของการแสวงหาประโยชน์และมิชอบจากเด็กนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีนะครับกลุ่มมิจฉาชีพที่เขาใช้เด็กเป็นเครื่องมือกระทำความผิด นะคือเด็กอ่ะด้วยความที่เป็นผู้เยาว์อ่ะยังอ่อนต่อโลกอ่ะเขาไม่รู้หรอกเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรที่มันถูกมันผิดบางครั้งเนี่ยพวกนะที่เขาทำผิดกฎหมายพวกนะพวกที่เขาทำผิดกฎหมายพวกอะไรอ่ะพวกขายยาเสพติดอย่างเงี้ย ขายยาเสพติดอย่างเงี้ยก็ใช้เด็กนะเคยได้ยินในข่าวใช่ไหม บอกไอ้หนูมา
เยอะ
หนูเดี๋ยวเอาถุงเนี้ยไปให้ลุงคนที่ยืน อีกฝั่งถนนนึงหน่อยเดี๋ยวให้ตังค์1,000อย่างเงี้ยโอ้โห นี่แค่เดินไปไม่กี่ก้าวเองได้ตังค์1,000เชียวเป็นเด็กเป็นไง
นะ พวกเดียวกัน
โอ้โหก็อยากได้ใช่ไหม
พวกเดียวกัน
อยากได้แน่นอนค่ะ
บางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรนะด้วยความที่เป็นผู้เยาว์นะครับก็อาจจะหลงผิดนะครับทำไปเนี่ยดังนั้นเด็กจึงต้องได้รับการปกป้องครับนะจะต้องไม่มีใครที่มาทำร้ายเราได้นะครับนะหรือว่าเอาเปรียบเราได้นะครับละเมิดสิทธิเราได้นี่คือสิทธิพื้นฐานเนาะในเรื่องการสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง
ค่ะ ไม่
อ่ะต่อมาครับสิทธิที่3ครับ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา แน่นอนครับพอเป็นเด็กปุ๊บ เด็กเกิดมาปุ๊บจะต้องโตใช่ไหม มีใคร
ต้อง
ค่ะ
อยากอยู่เป็นเด็กตลอดไปมีไหม หนูไม่อยาก
นิด
ไม่มี
โตเลยหนูอยากอยู่อย่างนี้ตลอด
หน่อยค่ะ นิดหน่อยว่าได้ค่ะ
ก็อยาก
นิดหน่อย
กลับไปเป็นทารกเหมือนเดิมก็ไม่ต้องทำการบ้าน
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะบางคนก็มีความคิดนะครูก็เหมือนกันครับตอนครูเป็นเด็กคุณครูก็อยากโตเป็นผู้ใหญ่เพราะหลายๆอย่าง
ก็อยากทำงาน
หลายๆอย่างผู้ใหญ่ก็ทำได้ไง
แต่สิ่งที่เราคิดมันยากมากค่ะตอนมาเนี่ย
เนาะ ใช่แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่เราเชื่อไหมว่า ไม่อยากโตครับอยากเป็นเด็กครับ
อยากเป็นเด็กแล้ว
นะ
ตอน
ตอนเด็กอยากเป็นโตโตแต่ตอนโต
นี้ผมก็อยากกลับไปอยู่อนุบาลได้นอนกลางวันด้วย
คิดผิด
เอาบางคน
ใช
ตาม
เริ่ม่มีความ
หนูก็อยาก
จริง
คิดแล้ว
เหมือนกัน
คือถ้าจบวิชาเนี้ยผมจะไปนอนก่อนเลยผมจะไปนอนไม่กินข้าวกลางวันละไม่ไปนอนก่อน
อยากจะนอนกลางวัน
หนูไม่ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากนอน มีความ
เรา
โอ้โหแ
สุข
ไปนอน
โอเค
สดงว่า
ไปนอนจมอยู่ในที่นอน
ทุกวันนี้นะสถานการณ์เรื่องการนอนของเราเนี่ยวิกฤตแล้วนะ <laughs> นะครับ
<laughs>
แทบไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผมยังไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำครู
ค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับน้ำอาบ
กลิ่นจะรู้
นานๆครั้งก็ได้ครับไม่เป็นไรถ้าอยู่คนเดียว
ตอนนี้
<laughs> ประหยัดน้ำด้วย
ตอนนี้เปลี่ยนแค่ท่อนบนท่อนล่างไม่ได้เปลี่ยน
ที่จริงแล้ว ปกติถ้าเรายังไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าคุณควรอาบน้ำก่อนบ่ายนะ คุณต้องอาบตอนเที่ยงนะฮะ
นี่ไง ชุดนอน
<laughs> โอเคดูต่อนะเด็กนะครับต้องได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาเขาบอกว่าเด็ก นะครับทุกคนเนี่ยนะ จะต้องได้รับความเป็นอยู่เนี่ยอย่างเหมาะสม การพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจความรู้สึกนึกคิดนะครับศีลธรรมต่างๆนะครับตรงนี้สำคัญ นะเพราะว่า เด็ก ไม่มีใครที่เกิดมาปุ๊บจะรู้และเป็นทุกอย่างใช่ไหมเขาจะต้องได้รับการเรียนรู้ แล้วเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียนรู้จากการเล่นใช่ไหม อย่าไปห้ามนะเห็นน้องเห็นอะไรเราบางครั้งเอ้ยอย่าเล่นอย่าทำอย่างนู้นไม่ได้นะคือเขากำลังเรียนรู้ครับ
อ๋อ
นะเขามาอยู่ในโลกนี้ นะพอเกิดมาบนโลกเนี่ยเขายังไม่รู้จักหรอกว่าอะไรมันคืออะไร การที่จะรู้จักสิ่งนั้นคืออะไรก็ต้องเรียนรู้
คุณครูค่ะ
ก็ต้องเล่นก็ต้องไปรู้จัก
แล้วถ้าเขา ครูค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าเขา เอ่ม รู้จักสังเกตอะค่ะเห็นเราเอาปลั๊กไปเสียบอะค่ะแล้วเด็กอะก็เอาปลั๊กไปเสียบครูจะทำยังไงคะ
โอ้นั่นแหละนี่แหละคือที่จะบอกว่าเด็กเขาเรียนรู้เขาดูพฤติกรรมเขาสังเกตนะครับพอเขามองเขาจดจำครับเฮ้ยเห็นพี่เราเห็นพ่อแม่ทำอย่างนี้ลองทำบ้าง
แม่
โอ้อันเนี้ยเราต้องดูแลต้องอธิบายแต่บางครั้งอธิบายไปเด็กเขาไม่เข้าใจหรอกคือด้วยความที่
ใน ของเรา
ไฟช็อตตายก่อน
ยังเป็นผู้เยาว์
หนูว่าน่าหนูคุณครูค่ะหนูว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าน้องน้องหนูชอบกรี๊ดใส่น้องหนูอีกคนแล้วพอตอนนี้น้องหนูกรี๊ดพอเวลาเล่นกับน้องเรากรี๊ดแบบอา
ใช่ อืม <laughs> ใช่ไหม เนี่ยคือเรื่องของการเลี้ยงดูก็สำคัญนะครับถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย
เราเป็นผู้จดจำค่ะ
ต่างประเทศนี่เขาเลี้ยงลูกแบบ hardcore มากเลยนะ อย่างแบบเวลากินข้าวเงี้ย เวลากินข้าวเนี่ย เขาก็ไม่สนใจนะเขาก็จะเอาถ้วยของเรามาให้เด็ก
ปล่อยลูกเลยค่ะอย่างนั้นนะเขาปล่อย
คุณจะกินยังไงก็ได้จะใช้มือกินเลอะเทอะยังไงก็เรื่องของคุณนะเรียนรู้ไปนะครับค่อยๆฝึกไป
เขา
แต่เด็กไทยเป็นไง
เช็ดก็ไม่เช็ดให้
ต้องป้อนใช่ไหม ต้องป้อนใช่ไหมอันนี้มันต่างกันนะครับ
วันไม่งั้น
ดังนั้น
ก็ไม่รู้
เด็กจะต้องเรียนรู้ครับเขาต้องเรียนรู้ทีนี้การพัฒนาเนี่ย ต้องได้เล่นครับ แน่นอนเกิดเป็นเด็กนะเด็กทุกคนต้องได้เล่น เพราะการเล่นคือการเรียนรู้ ได้คิดนะครับได้รับการกล่อมเกลาอย่างเหมาะสมแล้วก็ได้รับการศึกษาอันนี้สำคัญครับอ่ะลองยกตัวอย่าง
ต้องเล่นเกม
เ
ให้การ
ไม่
ล่น
กลัว
น่าใช่
ได้เล่นได้เกมเล่นได้ฝึกสมองเล่นได้แต่อย่าเยอะเกินไป
แต่ว่าต้องเล่นอย่างพอดี
ใช่ครับต้องแบ่งเวลาให้ถูกอ่ะ
ไม่ใช่เล่นทั้งวันแล้วก็นอนเล่นทั้ง
ฟรีไฟยิงหัวคน
มาดูว่า
วันแล้วก็นอนชีวิตอยู่อย่างนี้
การได้รับการศึกษานี้สำคัญอย่างไรนักเรียนเคยเห็นเพื่อนเราแถวบ้านไหม ที่ไม่ได้เรียนหนังสือมีไหม
เคยค่ะ
ไม่มีค่ะเพราะเขาได้เรียนกันหมดเลยค่ะ
มีนะ เด็กทุกคนใช่ครับ
ได้เรียนกันหมดค่ะ
เพราะว่าในกฎหมายของประเทศไทยนะ
การก่อสร้าง
แถวร้านผมมีนะครับผม
ครับ มีคนยกมือว่าไงครับ ฮัลโหล เมื่อกี้มีคนยกมือหรือมือลั่นโอเค
ไม่มีละค่ะเขา
ใครสงสัยยังไงถามได้นะเปิดไมค์คุยได้เลย
แถวร้านของผมมีคนไม่ได้เรียนครับครู
นะแสดงว่ากำลังละเมิดสิทธิเด็ก การรับการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยระบุไว้เลยว่าเด็กทุกคนจะต้องได้เรียน เด็กคนไหนที่ไม่ได้เรียน
ก็ต้องได้เรียน
นะครับถือว่าถูกละเมิดสิทธิเด็กเอาผิดกับใครล่ะ
ผู้ปกครองค่ะ
เอาผิดกับใครแน่นอนครับใช่ครับผู้ปกครองครับผู้ปกครองจะเป็นบุคคลแรกที่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่ให้ลูกเรียนเพราะอะไร อ๋อบางคนบอกจนไม่มีตังค์
ถ้าเขาเป็นช่างครับครูเขาต้องย้ายไปย้ายมา
นั่นก็มีเหมือนกันนะนี่คือ เขากำลังถูกละเมิดเรื่องสิทธิพื้นฐานของเด็กแล้วจะบอกว่าในหลายๆประเทศนะครับที่ประเทศที่เขายากจนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รับการศึกษาตรงนี้อันนี้น่าสงสารมากเราถือว่าโชคดีมากเราได้รับการศึกษา นะครับซึ่งมันช่วยเสริมพัฒนาการของเรา นะครับเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้นะแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รับโอกาสตรงนั้นนะครับก็น่าสงสารเนาะดังนั้นเรามีโอกาสต้องทำมันให้ดีครับ
ต้อง ต้องได้รับ 6
ต่อไปครับสิทธิที่4ครับ เหลือเวลาจะหมดเวลาแล้วเอาให้จบเรื่องนี้
เด็ก
สิทธิที่จะมีส่วนร่วมครับ
เด็กทุก
ใช่จะเกเร
สิทธิที่จะมีส่วนร่วมเด็กทุกคน มีสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในสังคมหรือกิจกรรมต่างๆนะครับร่วมคิดร่วมตัดสินใจ นะครับ เช่นการรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้ยกตัวอย่างนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกเด็กมีสิทธิ์อะไรอีก
มีสิทธิ์เลือกหัวหน้าห้องเหรอคะ
มี ได้ครับ มีสิทธิ์ที่จะ ตอนเย็นมามีสิทธิ์ที่จะเอาจักรยานไปปั่นเล่นตามถนนได้ไหม
ไม่
มีค่ะ
ได้ครับนั่นคือสิทธิ์ของเรานะแต่ต้องนะดูแลให้ต้องตัวเองต้องปลอดภัยด้วยนะครับมีสิทธิ์ไปเล่นสวนสาธารณะเล่นเครื่องเล่นก็คือสิทธิ์
มีค่ะ
คนนะ
ต้องได้ร่วมกิจกรรมนั้นแต่ มันก็จะมีบางกิจกรรมที่
แต่
เด็ก นะครับจำกัดด้วยอายุคือเด็กไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับเช่นอะไร
เล่นได้
ยกตัวอย่างกิจกรรมได้ไหมที่เด็กนะครับไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม
แข่งรถ
ของหนูเคยเห็นจำกัดแค่ส่วนสูงอะค่ะ
นะ
แข่งรถครับครูแข่งรถ
อย่าง แข่งรถอย่างเงี้ยทำไมการแข่งรถถึงไม่ให้เด็กไปแข่ง
เพราะว่า
เด็กยังไม่ได้สอบใบขับขี่เลยค่ะ
ยังไม่มีใบขับขี่ครับครู
ค่ะ
แต่ไม่มีความ
ใช่ครับ
คนไหนจะมีใบ
เชี่ยวชาญค่ะ
มันอันตราย
ขับขี่ล่ะครับ
อาจจะเกิดอันตราย
เด็กมัน ยังอันตราย
เครื่องบิน
กับเด็กได้
อยู่
ขับเครื่องบินขับแท็กซี่
ได้ใช่ ใช่ ดังนั้น นี่คือสิ่งที่สำคัญครับกิจกรรมบางอย่างนะครับเขาก็ไม่ให้เด็กเข้าร่วมเนาะเช่นสถานบันเทิงอะไรต่างๆเขาก็ไม่ให้เด็กเข้าเพราะว่ามันไม่เหมาะสมกับวัยนะครับดังนั้นจะไป
มีคำว่าอายุต่ำกว่า 18 ป
เดี๋ย วจะบอกว่าเอ้ยคุณคีรูสอนมานะครับเรื่องเด็กมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมทุกอย่างไม่ใช่นะบางอย่างก็มีการจำกัดสิทธิ์นะครับว่าทำไม่ได้นะครับเด็กเข้าร่วมไม่ได้นะกิจกรรมบางอย่างนะครับด้วยเรื่องของวัยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะโอเคเรื่องสิทธิพื้นฐานของเด็กมี4ส่วนตรงนี้นะครับ กิจกรรมถูกผิดสุดท้ายละนะก่อนจากกันไปชั่วโมงนี้ข้อที่1ช่วยกันตอบนะ
ผิด
เด็ก
ผิด
ไม่จำเป็นต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูจากผู้ใหญ่ก็ได้
ผิด ผิด ข้อผิดแค่เห็นก็ผิดแล้ว
ไม่จริงค่ะ ผิดมากเลยค่ะผิด
ผิด
ผิดมาก
ผิด สุดๆค่ะ
ผิดนะ
หวัง
ผิดนะครับไม่ใช่นะต้องจำเป็นเลยแหละผู้ใหญ่ต้องเลี้ยงดูแหละนะครับนะ เด็กทุกคนต้องได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถู ก
ถูกไหมถูกนะครับ
ถูก ครับ ถูก
3 เมื่ออยู่ในโรงเรียนเด็กมีความสามารถ
ค่ะ
ที่มีความสามารถพิเศษจะต้องได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป
ไม่
ไม่
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวนะครับถึงคุณจะเก่งมาจากไหนอย่างไรสิทธิพื้นฐานคุณเท่าเทียมกันหมดนะครับนะสี่หากบุคคลจะปฏิบัติใดๆต่อเด็กต้องคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กก่อนเสมอ
ถูกค่ะ
ถูก
ถูก
ถูกต้องครับถูกต้องสุดท้ายครับข้อที่5เด็กทุกคนควรได้รับการปกป้องจากพ่อแม่และญาติเท่านั้น
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เดี๋ยวอ่านโจทย์ให้จบก่อนอ่านโจทย์ให้จบก่อน
อ๋อผิดค่ะผิด
ผิดผิดผิด
ตกลงถูกหรือผิด
ผิดผิดผิด
ผิดนะ
จำเป็นต้องเท่านั้นค่ะ
ได้เพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยใครก็ได้ครับผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองเด็กได้หมดนะครับเห็นเด็กเล็กๆเดินตามถนนเอ้าเฮ้ยลูกใครวะมาวิ่งตามถนนอันตรายอย่างเงี้ยก็ปกป้องได้นะครับเนาะได้เหมือนกันโอเค อ่ะก็ หมดเวลาแล้วเนาะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาต่อเรื่องเดิมนะครับเรานัดหมายกันแล้วนะสัปดาห์หน้าวันอังคารนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับจะเป็นการสอบนะ โอเคนะสังคมกับประวัติศาสตร์อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาต่อตรงนี้นะมีใครสงสัยไม่เข้าใจอะไรก็เดี๋ยวหลังไมค์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่ง
ถ่ายรูปหรือยังครับครู
อะไรนะ
ถ่ายรูปหรือยังครับครู
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
อ้าว
อ๋อต้องถ่ายรูปเหรอโอเคเอาได้อ้าวพร้อมนะ
ไม่ถ่ายแล้ว
เตรียมตัว
ปกติครูไม่ถ่ายอ่ะ
รูปนะถ่ายรูปนะ ยิ้ม แป๊บซี่1 2 3โอเคเอาอีกรูปหนึ่ง หนึ่งพร้อมนะอ้าวปวดขี้
ปวดขี้
โอเค <laughs> โอเคเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้วันแม่
พรุ่งนี้วันแม่
ผมจะไม่ออกจากห้อง
ใช่พรุ่งนี้วันแม่อย่าลืมบอกรักแม่นะบอกรักแม่ให้น้องหน้าเพราะว่าอย่างน้อยๆแม่เราก็ให้สิทธิพื้นฐานเราสิทธิแรก <laughs> โอเคนะอ่ะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ